สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมพาเพื่อนๆมาดูเจ้า MU X RS คันนี้กันครับ กับชุดแต่งนะครับที่เป็นชุดแต่งคาร์บอนจาก Monza นะครับเริ่มกันเร็วๆที่ฝากระโปรงเลยดีกว่านะครับฝากระโปรงนี่สวยมากๆนะครับเป็นทรงที่มีความดุดันนะครับแล้วก็ดีไซน์เนี่ยเข้ากับตัว MU X RS เลยนะครับส่วนทรงตรงนี้เขาเรียกว่าทรง M Fast RS นะครับสังเกตว่าทรงเนี่ยจะมีเส้นสายนะครับที่มีความเฉียบคมนะครับสวยมากๆสำหรับตัวฝากระโปรงนะครับแล้วของแต่งต้องบอกเลยว่าสำหรับตัวคาร์บอนเนี่ยมีรอบคันเลยนะครับนอกเหนือจากตัวฝากระโปรงนะครับยังมีตัวนี้ครับ นี่ครอบกระจกมองข้างนะครับเป็นลาย เอฟ วัน เหมือนกันนะครับเพื่อให้เข้ากับตัวฝากระโปรงด้านหน้าเลยแล้วก็ที่สำคัญเลยตัวนี้คือครอบเข้าไปเฉยๆนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องทำอะไรกับตัวรถเลยนะครับถ้าเบื่อเมื่อไหร่ก็สามารถที่จะเอาออกได้นะครับโดยที่ไม่ทำลายเนื้อสีของตัวรถนะครับนี่เห็นไหมทรงเดียวกันมีเว้าหลบในส่วนของตัวไฟเลี้ยวด้านข้างมาให้ด้วยนะครับ นี่อันนี้คือส่วนของตัวด้านข้างเดี๋ยวไปดูด้านท้ายกันนะครับด้านท้ายนี่ก็สวยงามนะครับแล้วก็เข้ากับไฟใหม่ของตัว MU X RS เลยตัวฝาท้ายของตัว MU X นะครับในส่วนของตัว Monza เนี่ยมีการออกแบบใหม่ให้มีการติดตั้งได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับของเดิมเป็นแบบชิ้นเดียวกันนะครับแล้วก็เวลาติดตั้งเนี่ยอาจจะต้องถอดไฟนะครับเพื่อทำการติดตั้งเนาะก็มีความยุ่งยากในการติดตั้งส่วนอันนี้ครับออกแบบให้ติดตั้งได้ง่ายมากยิ่งขึ้นแล้วก็เป็นสองชิ้นด้วยนะครับชิ้นแรกคือด้านล่างนะครับเป็นลาย เอฟ วัน นะครับเหมือนกันเลยล้อนกับฝากระโปรงด้านหน้านะครับแล้วก็เวลาติดตั้งครับไม่จำเป็นที่จะต้องถอดไฟแล้วก็สามารถครอบเข้าไปได้เลยนะครับทั้งชิ้นล่างแล้วก็ชิ้นบนนะครับตรงในส่วนนี้จะมีทั้งหมดสองชิ้นนะครับแล้วก็ให้ดูเส้นสายครับ นี่ เส้นสายนะครับเพิ่มความโฉบเฉี่ยวแล้วก็ให้มีความดุดันมากยิ่งขึ้นเหมือนกับฝากระโปรงด้านหน้าเลยรับกันสองข้างแบบนี้นะครับแล้วก็ตรงในส่วนของตรงนี้ครับลักษณะจะแบบว่าดูมี curve นะครับ นี่เป็นเหมือน ducktail เล็กๆนี่ตรงนี้นะครับก็ติดตั้งได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับเส้นสายสวยงามนะครับความสนิทของตัวครอบนะครับให้ดูนี่อันนี้คือ body ของตัวรถนะครับอันนี้คือชิ้นที่เราครอบเข้าไป คือเขาบางมากบางจนเราแทบไม่เห็นรอยต่อของตัวครอบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นชิ้นบนแล้วก็ชิ้นล่างนี่อันนี้คือสวยงามลงตัวนะครับสามารถที่จะถอดออกได้นะครับแล้วก็อีกหนึ่งชิ้นนะครับในส่วนของด้านนอกก็คือตัวนี้ครับนี่ตัวแก๊ปหลังคานะครับ ชิ้นนี้เป็นคาร์บอนเหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็นในส่วนของลาย เอฟ วัน นะครับของ Monza เป็นแบบครอบนะครับ อันนี้ก็ครอบกับตัวแก๊ปหลังเดิมๆไปได้เลยนะครับ อันนี้คือสวยงามแล้วก็ลงตัวมากๆสำหรับใครที่อยากให้รถตัวเองมีมิตินะครับ สามารถเปลี่ยนฝาคาร์บอนนะครับ อย่างรถสีขาวเนี่ยก็จะดูมีมิติดูมีความดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับ ดูดูไกลๆแล้วดูมีอะไรนะ ไม่หมดแค่นี้ครับ เดี๋ยวไปดูภายในกัน ในส่วนของภายในครับ เพิ่มความพรีเมียมด้วยคาร์บอนนะครับ ที่เป็นลายสองนี่ อันนี้เป็นตัวครอบมือจับนะครับ หรือว่าเป็นตัวครอบสวิตช์นั่นเอง อันนี้คือครอบกับของเดิมไปได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องถอดของเดิม หรือว่าไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับตัวรถเลยนะครับครอบไปเสร็จปุ๊บก็ถนอมสีในส่วนของตัวสีเก่าด้านในด้วยนะครับ แล้วก็ทำให้มีความโฉบเฉี่ยว แล้วก็ดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับ สไตล์รถสปอร์ตเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยเราก็จะมีครอบด้วยกันทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ ก็คือประตูฝั่งคนขับฝั่งคนนั่ง แล้วก็ด้านหลังซ้ายขวานะครับ แล้วก็อีกหนึ่งจุดครับก็คือในส่วนของคอนโซลเกียร์นะครับ สังเกตว่าคอนโซลเกียร์เนี่ยก็จะมีความสวยงาม แล้วก็มีความลงตัวมากๆนะครับ ชิ้นนี้ก็เป็นแบบครอบเหมือนกันนะครับ แล้วก็ปุ่มต่างๆ ในเรื่องของฟังก์ชัน traction control อะไรต่างๆนะครับ ก็ยังสามารถใช้งานได้ปกติ แล้วก็ครอบไปสวยงาม ลึกไปถึงด้านในนู่นเลยนะครับ ชิ้นงานครอบได้สนิทมากนะครับ นี่ตรงนี้ก็ต้องบอกเลยว่ารายละเอียด detail นะครับ ครบครันสวยงามนะครับ ใครที่ชอบความเป็นคาร์บอนนะครับ ใครที่ชอบความเป็นสปอร์ตนะครับ บอกเลยต้องมีคาร์บอนติดรถไว้นะนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ อยากที่จะได้งานคาร์บอนของทาง Monza ไม่ว่าจะเป็นภายนอกหรือว่าภายในนะครับ สามารถติดต่อแอดมินเข้ามาได้เลย หรือว่าติดต่อตัวแทนจำหน่ายของ Monza ได้ทั่วประเทศเลยนะครับ วันนี้ก็พาเพื่อนมาชมกัน วันนี้ก็ต้องขอตัวเพื่อนๆไปก่อนนะครับ อยากเห็นว่าสินค้าของ Monza มีอะไรนะครับ ก็สามารถเข้าไปติดตามที่แฟนเพจของเราได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ